สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้ากำแพงนะครับผมตรง The Gilded นะครับ Resident นะครับก็เป็นกำแพงที่สร้างสรรค์เพื่อเมืองลพบุรีนะครับก็ อยู่ตรงข้ามกับ โรงเรียนสารพัดช่างนะครับผมก็ เป็นกำแพงที่เหมาะสำหรับที่ ใครๆก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะครับก็มันเป็นกำแพงแบบสีสันแบบสดใสเกี่ยวกับลพบุรีนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าหมดโควิดแล้วก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวลพบุรีแล้วก็มาดูจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับเอาไว้เป็นที่ระลึกกันครับก็ อันนี้ก็ทำไปได้บางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมา บอกนะครับว่าเผื่อใครสนใจนะครับที่จะ เอาไปเพ้นบ้านตัวเองหรือว่า เอาไป เรียนรู้นะครับในการทำงานนะครับ ก็ถ้าเรามีกำแพงอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผมทำงานนี้ก็คือใช้สีทาบ้านนะครับในการรองพื้นไปก่อนเลย นะครับรองพื้นเสร็จปุ๊บก็คือกลิ้งแล้วประมาณ 2-3 รอบนะครับให้สีมันเนียนก่อนนะครับแล้วเราก็ ถ้าใครมือใหม่ครับอาจจะวาดเล่นก็ใช้เป็นชอล์กนะครับร่างรูปก่อนนะครับร่างรูปก่อน นะครับอาจใช้สีทาบ้านเพ้นเอาก็ได้นะครับก็คือซื้อที่มีเฉดสีเยอะๆครับมีหลากหลายสีครับสมัยนี้ก็มีสีแบบกึ่งเงา หรือว่าสีด้านอะไรเงี้ยต่างๆก็มีนะครับแล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนครับก็ ถ้าเกิดอยากให้มันสีมันดูดีหน่อยก็อาจจะซ้ำสีนะครับมันก็จะเนียนนะครับงานมันก็จะดูสวยงามนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเป็นงานนี้ก็คือ ใช้พ่นเอาเลยนะครับก็คือรองพื้นด้วยสีทาบ้านนะครับแต่ตรงตัวงานเนี่ยใช้เป็นสีสเปรย์นะครับในการพ่นเอานะครับก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับเผื่อใครจะลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ ก็ อย่างงานตัวนี้ครับมันจะเป็นงานเหมือนแยกเป็นช่องๆไปเลยครับคือมันไม่มีการไล่สีนะครับช่องใครช่องมัน นะครับก็จะเป็นสีต่างๆนะครับของผมก็งานนี้ก็เกี่ยวกับลิงครับเกี่ยวกับลพบุรีเกี่ยวกับสีสันที่มันดูแบบฉูดฉาดสวยงามนะครับก็ ลองดูครับวิธีการทำงานต่างๆนะครับวิธีการที่จะดูแบบการพ่นอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้แบบเห็นใกล้ๆนะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับว่า ลงสีไหนก่อนแล้วก็อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีสเปรย์มันก็ได้อย่างหนึ่งตรงที่ คุณลงเป็นช่องๆเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดอยากเปลี่ยนปุ๊บคุณก็ทับสีใหม่ได้เลย นะครับก็ลองไปติดตามดูนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ทำจนจบนะครับกำแพงนะครับก็ลองมาดูวิธีการต่างๆแล้วกันเนาะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ช่องผมนะครับก็ อาจจะมี การทำงานต่างๆครับมีการสอนมีอะไร การใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็มาลงไว้นะครับก็เป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะได้มาทำงานนะครับเพื่อสร้างสิ่งดีๆนะครับให้สังคมแล้วก็ ให้ผู้คนแวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับก็ อย่าลืมนะครับอยู่ตรง The Gilded นะครับ Resident นะครับตรงข้ามโรงเรียนสารพัดช่างลพบุรีนะครับ ก็หรือว่าอยู่ตรงข้ามกับตลาดโรบานาน่านะครับตลาดคลองถมนะครับก็เป็นจุดหนึ่งครับที่แวะเวียนมาได้ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบสามารถเข้ามาจอดรถถ่ายรูปได้สวยๆนะครับใครอยากมีภาพเอาไป แชร์ในโลกโซเชียลนะครับ ก็แวะมาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปติดตามดูครับ การทำงานต่างๆนะครับ และขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็จะทำให้จบเลยนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนนะครับจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ดูวิธีการทำงานนะครับ ลองดูเพลินๆนะครับ ได้เห็นวิธีการสร้างสรรค์งานนะครับ แบบการใช้สเปรย์นะครับ แล้วก็ อาจจะให้ เปิดไว้ให้ลูกดูครับเผื่อมันดูแล้วมันเพลินๆนะครับกล่อมลูกนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะช่วยได้นะครับ หรือบางทีเปิดกันยาวๆจนจบเลยครับ ลูกอาจจะหลับไปเลยเดี๋ยวผมจะมีเพลงให้ฟังไปด้วยครับเพลินๆนะครับ แล้วพบกันนะครับกับช่องผมนะครับจันเสนะครับ ไว้พบกันนะครับ แล้วก็ลองดู ติดตามกันดูนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปชมกันเลยครับ ว้าว